เวลาจอดทางลาดชัน
อา ค่ะ
คือโดยปกติแล้วก็มักจะดึงเบรกมือกันนะครับแต่ว่าไอ้คนลืมมันก็ลืมกันได้แต่รอบนี้มันเป็นเรื่องเศร้าตรงที่ว่าจอดกระบะตรงทางลาดลืมดึงเบรกมือ
อืม อ้าว
รถมันไหล แล้วไหลไปทับแม่ตัวเองตายคาที่
โอ้
คุณผู้ชมครับป้าเหรียญอายุ 66 เสียชีวิตตรงนั้นเลยครับ นี่คือภาพที่เจ้าที่ตำรวจเข้าไปตรวจสอบเหตุนะครับ
อืม
ร่างของป้าเหรียญหรือว่านางจันสมปัญญาอายุ 66 ปีครับ นอนคว่ำหน้าอยู่ใต้รถกระบะคันสีบรอนเงินของลูกชายตัวเองนะฮะ รถคันนี้นี่แหละที่ไหลลงมาและทับกลางลำตัวป้าเหรียญเสียชีวิตคาที่เลย
อืม
แพทย์เวรโรงพยาบาลเชียงดาวและรถกู้ชีพครับนำร่างของนางเหรียญออกมาจากใต้ท้องรถกระบะ ท่ามกลางความเสียใจของญาติๆและก็ชาวบ้านที่พบเห็น สภาพร่างเนี่ยมีเลือดนะครับแต่ว่าคุณหมอบอกว่าเลือดออกเล็กน้อย มันน่าจะเกิดจากอาการบอบช้ำจากอวัยวะภายในหรือว่าเลือดคั่งภายในมากกว่าที่ทำให้เสียชีวิตนะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าเมื่อวานนี้ครับหน้าบ้านพักหลังหนึ่งในตำบลเชียงดาวอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ฮะ
แล้วรีบวิ่งขึ้นอ๋อไม่ใช่ว่าอยู่บนรถ
กู้ชีพกู้ภัยต้องค่อยๆนำร่างป้าเหรียญออกมานะครับ นักข่าวเราไปที่จุดเกิดเหตุครับพบว่าพื้นที่นี้เป็นทางลาดแบบนี้เลยพี่ก้อยมันชันมากเลยนะเนี่ย
โอ้
บ้านของนายสุพัฒน์เจ้าของรถคือบ้านเนี่ยมันตั้งอยู่บนเนินครับแล้วเป็นถนนคอนกรีต
ค่ะ อืม
รถเนี่ยสวนไม่ได้เพราะทางมันแคบนิดเดียว ไอ้จุดที่รถไหลไปเนี่ยมันยังเป็นรอยถลายรอยลากยาวๆอยู่เลย
เห็นแล้วปวดใจเนาะ
ปวดใจฮะเสารั้วข้างทางล้ม
อื
แล้วก็มีร่องรอยของรถที่ไปชนกำแพงบ้าน
ม
สอบถามป้าอมรที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังบอกว่าตอนเกิดเหตุฉันนะคุยกับแฟนอยู่ในบ้านเนาะ
ค่ะ
แล้วได้ยินเสียงเหมือนรถมันไหลแล้วมันชนกับอะไรบางอย่างเนี่ยไอ้ข้างรถเนี่ยที่มันเสียหายน่าจะเป็นเสาข้างๆนะบุบเลย
บุบเลย
ก็ตะโกนออกมาถามสุพัฒน์ว่าเฮ้ยมีใครเป็นอะไรไหมลูก
อืม
ตอนนั้นน่ะสุพัฒน์ยังไม่รู้เลยว่ารถตัวเองอ่ะทับแม่ตายแล้ว
โอ๊ย
ฟังเสียงคุณอมรครับ
ค่ะ
แสดงว่าตอนที่ลูกชายถอยมาชนอ่ะคือเขายังไม่รู้ตัวใช่ไหมคะว่าทับแม่
ถ้าจะไม่รู้ค่ะเพราะว่าเป็นรถมันไหลลงมาแบบนี้ค่ะ
อืม ค่ะอืม
ไหลลงมาไหลลงมาเพราะป้าก็บอกได้ยินเสียงเสียงอะไรเสียงอะไรว่าถามแกว่าใครเป็นอะไรแกก็ว่าไม่ได้เป็นอะไรอย่างเงี้ยพอดีเห็นป้าอยู่ข้างรถเขาป้าอยู่ข้างรถป้าเหรียญอยู่ท้องรถเนี่ย
อืม อืมค่ะ
แกก็สะดุ้งเนาะ
อืม
แล้วไม่มีแกกับ เห็นแกรถลงแกลงมาตรงเนี้ย ป้าตอนแรกพี่ก็ไม่เห็นใครนะเห็นแต่รถเนาะพอดีพี่ก็มายืนตรงนี้เนาะที่ข้างบ้านนะ
ค่ะ ค่ะ
เห็น ส่องดูเงี้ย อ๋อป้าเหรียญป้าเหรียญอยู่ข้างรถป้าเหรียญอยู่ข้างรถเลยวิ่งออกมาเรียกคนช่วย
อา ค่ะ อืมแล้วสภาพตอนที่พี่เห็นอะค่ะคือเป็นล้อรถทับ
เป็นอยู่ท้องรถจ้ะอยู่ท้องรถค่ะอยู่ท้องรถ
คุณป้าอยู่ท้องรถเหรอคะ
โอ
สลดใจเนาะ
๊ยเออไม่ทันแล้วอะ
คือทุกคนก็เห็นตรงนั้นแหละคุณผู้ชมครับตกใจว่าป้าเหรียญอยู่ใต้ท้องรถนะขณะที่ผู้ใหญ่บ้านครับผู้ใหญ่คำรณอินตะ
ค่ะ
บอกกับทีมข่าวบอกว่าหลังเกิดเหตุนายสุภัฒน์ลูกชายของป้าเหรียญเนี่ยช็อกไปเลยนะ
อืม
มือไม้สั่นตัวสั่นทำอะไรไม่ถูก ผู้ใหญ่บอกทำได้แค่ช่วยกันพูดปลอบใจนะครับส่วนทางด้านคดีเดี๋ยวเจ้าหน้าที่บอกว่ายังต้องดำเนินการอีกหลายขั้นตอนนะครับตอนนี้ไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาอะไรอันนี้ตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับมันเป็นทางชันมากเลย
อืม ค่ะ
เดี๋ยวต้องรอให้สภาพจิตใจของนายสุภัฒน์ดีขึ้นกว่านี้ก่อน และที่สำคัญคือต้องให้เขาจัดงานศพให้คุณแม่ ให้เรียบร้อยก่อน
อืม
แล้วค่อยเชิญตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับ
เป็นเหตุการณ์เศร้าสลด
แสดงความเสียใจด้วยจริงๆใช่ครับ
อืม